สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม YT OVERHELL นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวแอดออนที่มีชื่อว่า ที่มีชื่อว่าแอดออนอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งแอดออนก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี แอดออนนี้แอดออนนี้อันนี้ มีสามสิ่งที่เพิ่มเข้ามา อะไรนะวะ โอเค ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัว test spawn test dummy อ่ะ ตัวอะไรอ่ะการทดสอบกับ เอ็น พี ซี เนี่ย มันยิงมีดเลย โอ้ โอ้โห ต่อไปก็เป็นตัวนี้ เป็นตุ๊กตานะ ทำอะไรได้เลย เอา หายเฉย อ๋อ โอเค ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นแอดออน เป็นตัว Maddummy ก็เป็นตัวนี้แหละ ซึ่งถ้ามี เอ็น พี ซี มันก็จะเป็นแบบนี้ มา ปั๊บ อือ เอา มันสู้กันไหมอ่ะ โอ้ฟาดไม่เลย ตัวโหดมาเลย โอ้ยไหวเลย แล้วถ้าเอาอันนี้กับอันนี้ ไม่ใช่ดิ เอา อันนี้ ไปละอันนี้ใครชนะ คนรู้ชะตากรรมแล้วล่ะว่าตัวอะไรจะชนะ นั่น โอเค เก็บไว้ก่อนที่จะปิดคลิปเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ซึ่ง ลิงก์ลิงก์แอดออนจะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ แต่ไปดูวิธีการลงกันเลย ทุกคนเข้ามาที่แอปแตกไฟล์ใช่ไหมครับให้ทุกคนกดมาที่ตัวนี้ครับ Internal Storage ครับ กดไปรอบหนึ่ง แล้วคุณก็หาไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมา แล้วคุณก็จะเจอกับแอดออนอันนี้ ให้ทุกคนกดค้าง หรือว่ากดเพิ่มเติม ขวามือล่าง แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดตกลงไปเลย แล้วทุกคนก็จะได้แฟ้มตัวนี้มา ให้ทุกคนกดไปรอบหนึ่ง แล้วคุณก็จะเห็นกับตัว R ให้ทุกคนกดคัดลอกมาเลย แล้วให้ทุกคนกด บัตรไปเลยแหละ มาตรงคำว่าเกม โหมดแจง แล้วก็คุณดูว่าเป็น Resource Resource Pack หรือ Behavior Pack ถ้าเป็น Resource Pack ให้ทุกคนมาตรงนี้ กดจะไปรอบหนึ่งแล้วกดวางเลยครับ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็น Behavior Pack ให้ทุกคน มาตรงนี้ นี่เป็น Behavior Pack และกดวางไปเลย แล้วคุณลองเข้าเกม เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะให้ทุกคนกด play แล้วลองสร้างโลกใหม่ดูดิว่าแอดออนลงได้หรือเปล่า เนี่ยคุณก็จะได้แอดออนนี้มาแล้ว